พร้อมยังครับ ปรินพร้อมกินสุกี้หรือยังครับยกโชว์หน่อยลูก
พอ ไอ้ไฟ
ปรินยกโชว์หน่อยพร้อมยัง
ไอ้ไฟไอ้ไฟย่าหน่อยไอ้ไฟย่าหน่อยเร็ว
ยกโชว์หน่อย อันนี้อะไรครับอันนี้ลูกชิ้นชี้สิ ชี้สิลูก
พูดให้พูดตามพูดตาม
ลูกชิ้นไปละ
ชิ้น ผักไหนผักอยู่ไหน
มาสิมา
อยู่ไหนผักแอบน้องปิ้นดูสิลูกตรงไหน
พร้อมมาพร้อม
เอาอันนี้ให้ย่าก่อนอันนี้ให้ย่าก่อนนี้ให้ย่าก่อน
อันนี้น้ำจิ้ม
เนี่ยมาดูตรงนี้
ปรินครับนี่อันนี้น้ำจิ้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เจ็บไม่เจ็บคนเก่งลูก
อืม
<laughs> ปลาปลาปลอบหน่อยปลอบหน่อย
ไฟหน้าบ้านย่ามันเสียไหมนั่น
มา ไม่ต้องยืนก็ได้ให้ย่าอุ้มก็ได้หนู
ไหนดูสิ
อันนี้อะไรครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเผ็ด
แต่น้ำจิ้มเผ็ดอันนี้ต่อไป
น้ำจิ้มเผ็ดเอาไม่เห็นหน้าหนูเลย
ต่อไปอะไร
อันนี้น้ำจิ้มเผ็ด
ยืนสิลูก
อันนี้ น้ำจิ้มเผ็ดอันนี้ชี้ลูกอันนี้ลูกชิ้น ปลา
ลูกชิ้น
ปลา
ลูกชิ้นเดี๋ยว ลูกชิ้นปลาอันนี้หนูกินได้ กินได้ไหมลูก
กินได้
กินได้ครับอันนู้นนู้นนู้น
ป้าถือป้าต้องจับด้วย
อ่ะไปชี้อันนู้นสิอันนู้นอะไรอันนี้อะไรอันนี้ก็น้ำจิ้ม
ได้
อันนี้ก็เผ็ด อุ๊ยเผ็ด ชิมไหม ชิมไหมลูกเผ็ด
เดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้นเดินอ้อมไปทางนู้น
มาทางนี้ลูกมาทางนี้นี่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 มาทางนี้อันนี้อะไรครับวุ้นเส้น
ดู ดูเวียนเป็น
<laughs> เก่งมากวุ้นอันนี้อะไรรู้จักไหม อะไรครับ
บุ้ง
กุ้งอูเก่งมากเอาปรบมือหน่อยสิคนเก่งเอาปรบมือให้ตัวเองก่อนเร็ว
ปรบมือให้
ปรบมือพูดได้แล้วปรบมือ
นี่อะไร นี่ดูด้วยนี่ด้วย
อันนี้อะไรคะนี่นี่นี่หนูชี้นี่ อ่ะอันนี้อะไร มาทางนี้สิมาทางนี้มาเดี๋ยวย่าเอามุมหน่อยเอามุมเดี๋ยว อันนี้อะไรครับ ไข่
ดูใจ
ไข่โอ้
ดู ใจ
ไม่ถนัดอ่ะเดี๋ยวนะไม่เห็นหนูเลยอ่ะเดี๋ยวย่าถ่ายใหม่ลูกหนูต้องวิดึงโต๊ะไปตรงกลางๆหน่อยยังไม่ได้ตั้งหม้อไม่เป็นไร อ่ะมาเดี๋ยว
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
หนูมาโชว์ไข่ไหนอันไหนไข่ไก่ให้ย่าดูหน่อยสิไข่ไหนลูก
จับดิจับไข่เลย
ไข่
ยกขึ้นไข่
โอ้โอ้ระวังหล่นนะครับ
วางไว้วางไว้
ไข่ กี่ฟองกี่ฟองนับสิ หนึ่ง
จ๋อง
หนึ่ง
จ๋อง
เจอนะจิ้มกุ้งมันนิ่มเหรอจิ้มกุ้งมันเป็นยังไงลูก กุ้งมันเป็นยังไงโอ้อันนี้อะไรยังกินไม่ได้ลูกยังไม่ได้ต้ม กินได้ยัง กินได้ยังลูก
เอาไปใส่ถ้วยไว้ใส่ถ้วยไว้ใส่ถ้วยไว้โอ้วุ้นเส้น้
โอ
วุ้นเส้นเดี๋ยวต้องไปใส่ถ้วยเข้าลูกเขาเอามาจากตรงนู้นไปไว้ที่เก่านะครับไป
วุ้นเส้น
ไม่ยังกินไม่ได้ดิบ
ยังกินไม่ได้ลูก ต้องไปต้มแล้วไปเอาหม้อมาต้มก่อน
ดิบ จิ้มก่อน
เอาหม้อมาต้มก่อน
จิ้มก่อน ต้มก่อนนะครับ ไหนกุ้งอยู่ไหน
เอาชี้
นี่ไหน
กุ้งกุ้งทำไงกุ้งไหนหนูน้องปิ้นนี่นี่ ปิ้นครับกุ้ง
ยังกินไม่ได้เดี๋ยวไปให้ย่าเอาหม้อมาร้อนๆแล้วทีนี้หนูต้องนั่งเรียบร้อยแล้ว
ดิบ
เพราะว่าเดี๋ยวโดนน้ำร้อน อันนี้นี่ลูกอันนี้ลูกหนูนี่เห็ด
ผักดิ
นี่ลูก ยังกินไม่ได้ครับ ยังกินไม่ได้ครับอันนี้เอาไปให้ย่ากินเหรอมันแข็งลูก
ไหนเห็ดอยู่ตรงไหนเห็ดอยู่ตรงไหนดูที่ดูเห็ดอยู่ตรงไหน
มันแข็งลูก เห็ดนี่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 
แม่
เห็ด
แม่
อ่ะอันนี้เห็ดดำ
เด็กวัน
อันนี้เห็ดขาว
เด็กสาว
จะถือซิถือซิลูกอ่ะถือซิหนูถือซิ น้องปรินถือ
ปิดไว้แล้วลูกมีอะไร
อ่ะ
มีตุ๊กแก
หนู
จิ้งจกอยู่ในนั้นไหมจิ้งจกอยู่ไหม
อ่ะถือเห็ด ถือเห็ดก่อนครับ หนูถือเห็ดก่อนอะไรอะเอาอะไรมาโชว์หนูถือเห็ดก่อน อ่ะอ่ะปิดปิดเก่งมากระวังมือนะครับ
ปิดซะลูกปิดซะ ปิดซะเก่งมาก ปิดลูกปิดปิดปิดซะ
ระวังมือลูกระวัง เอามือออกเอามือออก อู้ย่าเสียวเอามือออก
เนี่ย
ฉลาดเอาพุงปิดเก่งมากปรบมือ
เล็บ
อ่ะเห็ด ถือเห็ดก่อนอ่ะโชว์หน่อย
ยกขึ้นลูกยกขึ้นนี้
เห็ด เห็ดครับ
ครับ
มองหน้าหน่อยเห็ดครับ
นี่ เห็ดเอาใส่ไว้ตัวตรงไหน แน่
<laughs>
ใส่นี่ใส่นี่ยังกินไม่ได้นะครับใส่นี่
อ่ะมีเห็ดอีกหนึ่งอย่างนี่ลูกนี่หนู
นี่ให้ย่าดูเห็ด
นี่ก็เห็ด
เอาแล้ว
ให้ใครกินล่ะแต่นี้
เอาแล้วย่าเอาแล้ว
<laughs> ให้ย่ากินเหรอ เอาละครับปรินละเลงแล้วครับ
อันนี้ เอาวางไว้กินไม่ได้วางไว้นี่
มันเผ็ดนะลูกมันเผ็ดนะครับ
นี่ผักบุ้ง วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนอันนี้เอานี่ก่อนผักบุ้งนี่อ่ะ
เอาผักมาโชว์หน่อยเร็ว
นี่ไม่ได้เปื้อนแล้วเปื้อนแล้ว no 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 no
เอาผักมาเชหน่อย
no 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 อ่ะ
ผักบุ้งเอามาจูผักบุ้งสิ เดินไปปิดประตูสิ น้องปริน มาอันนี้อะไรเอ่ยนี่หนูปรินครับ ปรินครับมานี่ นี่ เร็วนี่อะไรเนี่ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่ะ อ่ะนี่นี่นี่หยิบนี่ เร็ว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 หยิบแล้ว อะไร ผักกาดขาว อุ้ยอุ้ยกลัวอุ้ยเดี๋ยวน้ำจิ้มหก
อันนี้ให้ย่าเล่นไม่ได้นะครับอันนี้
นี่อ่ะอ่ะลูกอ่ะ หนูยังแนะนำอาหารไม่หมดเลยมาน้องปริน เดี๋ยวย่าเรียกหัวเหม่งเลยนะยังแนะนำอาหารไม่ครบเลย คนกิน คนกินกำลังรอกินครับมาแนะนำอาหารให้ครบก่อนเร็ว แนะนำก่อนเนี่ยแนะนำยังไม่ครบเลยมา
แนะนำอาหารวันนี้นะครับ ผักยืนขึ้นอะไรผัก
เนี่ย ผักกาด อ่ะ
ใจใจ
นี่ อันนั้นอะไรอ่ะ
ใจ
ไข่อ่ะวางลงไข่มีกี่ฟองหนึ่ง หนึ่ง สอง สองทำนิ้วจิ
วัน วันมาดูจุดนะ
<laughs> เขินเขินอ่ะยังเหลืออีกสองอย่างสามอย่างยังแนะนำไม่ครบเลย
เหลืออะไรเหลืออะไร
มาเร็วคนเก่งเร็ว เร็วเช
เขินเขินเขิน
ฟปรินมาแนะนำ
โอ้ใส่กางเกงในด้วยใส่กางเกงในด้วย
อาหารให้ครบก่อนเร็ว
ไหนย่าดูสิ
อ่ะโชว์ก้นหน่อยอ่ะ อ่ะ
ใส่กางเกงใน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย หันหน้ามาหน่อยสิอ่ะเตะบอลเก่งมากอ่ะเตะบอลอุ้ยอุ้ยคนหายไปจากกล้องอีกแล้ว อุ้ยเอ้าคนหายไปจากกล้องแล้วย่าต้องไปตามถ่ายแล้ว
เอาเอา เอาเอา
เอา อุ้ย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 วิ่งชนกล้องแล้ววิ่งชนกล้องอุ้ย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  อุ้ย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 อย่าตามไม่ทันแล้ว
อุ้ยหาอะไรลูก
หาอะไรครับ
หาอะไรครับ
ฟุตบอล ฟุตบอล ฟุตบอลตกหล่นเข้าไปในใต้เก้าอี้ หาเจอไหมลูก เจอไหมครับ
นู่นอยู่ข้างกระเป๋าย่าน อยู่ข้างกระเป๋าย่านอ่ะ
นี่มานี่ ด้านนี้ นี่
ตรงนู้น
นี่ด้านนี้ลูกทางนู้น ดึงกระเป๋าออก เจอยังครับชัยโยเจอแล้วชัยโย
โยยกมือขึ้นยกมือขึ้นเจอแล้ว เยอะหนูหันไปหาย่าหนูยี่